ครับสวัสดีครับจากเพจร้านเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับผลิตจำหน่ายอุปกรณ์ทำขนมครับวันนี้ก็มาเจอกันหนึ่งคลิปครับก็วันนี้ พาเพื่อนๆมาชมอุปกรณ์ทำขนมประกอบอาชีพครับก็คือเตาเครปญี่ปุ่นเหมือนเดิมแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนึงพอดีลูกค้าสั่งพิเศษครับก็คือสั่งเตาเครปสิบสี่นิ้วเดียวแบบถอดฝาได้แล้วก็มีชุดอุปกรณ์เสริมก็คือชุดเบ้าขนมครกสั่งเพิ่มเพื่อไปใช้ทำขนมครกในเตาเครปในเตาเดียวกัน แล้วก็ในชุดนี้ลูกค้า สั่งชุดสายพร้อมใช้งาน ชุดเตาเดี่ยวสองตัวแล้วก็มีชุดเสริมก็คือชุด ขนมครกหนึ่งชุด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆครับก็ในชุดนี้ลืมบอกไปก็จะมีของแถมให้สองชุด ก็คือจะมีอุปกรณ์ทำเครปมี เกียงสามนิ้วหนึ่งอันมีปลอกขายางรองขาเตาสี่อันแล้วก็มีปืนยิงแก๊ส มีชุดอุปกรณ์ไม้พายหนึ่งชุดแล้วก็ผ้ากันเปื้อนอีกหนึ่งชุดครับแถมให้ทั้งหมดเป็นสองชุดครับ โอเคครับก็เดี๋ยวพามาชมกันใกล้ๆว่าตัวเตามันเป็นยังไงโอเคอันนี้เป็นส่วนหน้าเตาสิบสี่นิ้วอันนี้เป็นเตาเครปสิบสี่นิ้วเปิดฝาครับ ลองชมกันใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นรอยเชื่อม เชื่อมทนแน่นหนาครับ อายุใช้งานสิบปีขึ้นไปครับรับประกันแน่นอน โอเคครับส่วนต่อไปที่ผมจะพามาดูวิธีการ ใช้อุปกรณ์เสริมก็คืออุปกรณ์เสริมก็คือเบ้าขนมครกไปใช้กับเตาเครปเปิดฝามันจะใช้ได้ยังไงเรามาดูกัน อันนี้คือเบ้าขนมครกที่ลูกค้าสั่งเสริมเข้าไปเพื่อจะเอาไปทำกับทำขนมครกในเตาเครป เรามาดูกันว่า จะเอาเบ้าตัวเนี้ยไปทำ ขนมยังไงในเตาขนมเครปครับ เราชมกันใกล้ๆเลยครับ โอเคครับอันนี้คือหน้าเตา เครปญี่ปุ่นสิบสี่นิ้วเปิดฝาครับซึ่งตัวนี้จะดีหน่อยก็คือเราสามารถถอดหน้าเตาออกมาได้ ก็คือแบบนี้แต่ถ้าเตาเครปอีกรุ่นหนึ่งก็คือแบบถอดหน้าเตาออกไม่ได้ก็คือ ชุดฝาตัวเนี้ยมันจะดึงออกมาได้ก็คือสามารถทำเครปได้อย่างเดียวแต่ชุดนี้จะพิเศษหน่อยนึงก็คือเราถอดฝาออกมาได้ เราไม่ทำเครป เราซื้อเบ้าขนมครกไป ก็คือซื้อเบ้าตัวนี้เสริมเข้าไป ถอดเครปบอกไม่อยากทำเครปละ เอาซื้อเบ้าขนมครกไปไปวางตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถทำได้สองอย่างในหนึ่งเตาก็คือหนึ่งทำเครปญี่ปุ่นสองก็คือทำ ขนมครกนี่เอง อันนี้เป็นไอเดียเสริมสำหรับลูกค้าสนใจที่อยาก สั่งซื้อขนมไปทำเสริมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆว่า ในเบ้าเราวางไปกับเตาเครปแล้วจะเป็นแบบไหนดูกันชัดๆเราจะสังเกตขอบเครปมันจะพอดีกับอ่าตัวเบ้าขนมครกเลยครับมันจะไม่กระดกนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ เวลาเราร่อนเคฟใช่ไหมครับ ก็แบบนี้เลย สะดวกออกสะดวกดีด้วย แล้วก็เสร็จก็วางได้เลยอย่างเงี้ย พอเราไม่ใช้ขนมครกแล้วก็ ไม่ทำขนมครกแล้วก็ยกเบ้าออกแล้วก็เอาแผ่นเคฟมาวางใส่ หรือจะทำพร้อมกันทั้งสองเตาก็ได้ ก็ วันนี้ลูกค้าสั่งไปสองตัว ก็แบบนี้ครับ ฝั่งหนึ่ง ทำขนมครกอีกตัวหนึ่งทำเครปญี่ปุ่น อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะ ชุดเตามันเหมือนกัน โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้ ในการ ลองใช้อุปกรณ์เสริม ก็เตาชุดนี้ เตาเครปญี่ปุ่นเดี่ยวตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ แล้วก็ลูกค้าซื้ออุปกรณ์เสริมก็คือเบ้าขนมครกแล้วก็ฝาชุดนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสามารถสอบถามได้ทางเพจ Facebook ครับเตาเครป Byboy จำกัดบุญตาเลิศการช่างครับครับสวัสดีครับ